อโรคยาปรมาราภา การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ สุขภาพดีไม่มีขาย อยากได้ต้องใส่ใจและห่วงใยดูแล สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รักคุณสมุนไพรครับ คุณผู้ชมครับ พูดถึงเรื่องราวของพืชผักผลไม้และสมุนไพรไทยของบ้านเราล้วนมีมากมายหลากหลายร้อยพันหมื่นนานาชนิดเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของเช้าวันเสาร์นี้ รักคุณสมุนไพรจะขอนำพาทุกท่านมาทำความรู้จักในส่วนของวัชพืช หรือหญ้าอีกประเภทหนึ่ง ที่ให้คุณประโยชน์และก็มีสรรพคุณทางด้านยาสมุนไพร จะเป็นหญ้าหรือว่าวัชพืช ประเภทไหน หรือว่าวัชพืชหรือว่าหญ้าอะไร เราไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับ คุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ ในส่วนของ สมุนไพรที่ทุกท่าน กำลังติดตามรับชมจากรักคุณสมุนไพรอยู่นี้ จะเป็นในส่วนของ สมุนไพรประเภทหญ้าแห้วหมู หรือว่าวัชพืชแห้วหมูที่ หลายๆคนมองข้ามและไม่ควรดายทิ้งแล้วก็ถอนทิ้งนะครับคุณผู้ชม แห้วหมูหรือว่าหญ้าแห้วหมูเป็นวัชพืชหรือว่าพันไม้ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แต่อาจจะ ไม่เป็นที่ชอบใจของพี่น้องเกษตรกรไทย เพราะว่าหากเกิดขึ้นในแปลงนาหรือว่าแปลงสวนจะเป็นตัวแย่งอาหารของพืชที่ปลูกไว้ แต่ในทางกลับกันแม้ว่าจะเป็นหญ้าหรือว่าวัชพืชที่หลายๆคนมองข้าม แต่หารู้ไหมว่าแห้วหมูหรือว่าวัชพืชแห้วหมู มีประโยชน์และสรรพคุณทางยาสมุนไพรดียิ่งนักนะครับคุณผู้ชม ที่ทุกท่านเห็นอยู่ในขณะนี้จะเป็นในส่วนของต้นที่ สดนะครับที่เพิ่งถอนมานะครับ แล้วก็มาทำการล้างน้ำ ให้ดินนะครับออกจากในส่วนของโคลนหัวแห้วหมูนะครับ แต่ทางด้านฝั่งขวามือจะเป็นในส่วนของสมุนไพรจากหญ้าแห้วหมูที่ผม นำไปตากแดดแล้วนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูในส่วนของข้างใน ภายในของด้านหัว วัชพืชหรือว่าหญ้าแห้วหมูนะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับคุณผู้ชม เหมือนแห้วนะครับ ก็จะมีในส่วนของเยื่อแล้วก็เปลือกหุ้มหัวแห้วไว้นะครับ อันนี้ใช้มือแกะได้นะครับ เพราะว่าหัวเขาไม่โตนะครับ แกะอย่างนี้เลยนะครับคุณผู้ชม จะเหมือนกับแห้วเลยนะครับคุณผู้ชม นี่ฮะ จะเหมือนแห้วเลย ที่จริงใช้มีดควั่นก็ได้นะครับ ปอกก็ได้ใช้มีดปอก อันนี้ให้คุณผู้ชมดู คร่าวๆก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับคุณผู้ชม หัวแห้วนะครับ ประมาณนี้ ดูแล้วน่าเคี้ยวน่ากินนะครับ เหมือนหัวแห้วแหละครับ คงจะมันนะครับคุณผู้ชมเนี่ยฮะ นี่นะครับผม หลังจากที่ผมปอกเปลือกมาแล้วนะครับ แทะเปลือกปอกเปลือกมาแล้วนะครับ คุณผู้ชมครับหลังจากที่เรา ได้รับทราบในส่วนของลักษณะ ของ สมุนไพรแห้วหมูหรือว่าวัชพืชแห้วหมู รวมไปถึงในส่วนของหญ้าแห้วหมูแล้วนะครับ ทีนี้เรามาติดตามรับชมแล้วก็รับฟังในส่วนของประโยชน์ และก็สรรพคุณทางยาตามตำรับยาสมุนไพรไทยแผนโบราณนะครับหญ้าแห้วหมูเป็นยาบำรุงกำลังร่างกายนะครับ ใช้รักษาโรคต่างๆ ภายในเช่น ท้องอืด มีอาการแน่นจุกเสียดท้องนะครับ แก้โรคบิด ช่วยขับปัสสาวะ ใช้รักษาโรคบาดทะยัก โรคมะเร็ง เป็นยาลดไข้ แก้กระหายน้ำ ช่วยถ่ายพยาธิ โรคตับอักเสบ เชื้อมาลาเรีย ลดฤทธิ์อะฟลาท็อกซินนะครับ ลดแอลกอฮอล์ รักษาแผลในกระเพาะอาหาร ช่วยกระตุ้นประสาท ช่วยกระตุ้นในการสร้างเม็ดเลือด ลดอาการหดเกร็งของลำไส้ และก็กล้ามเนื้อมดลูก บำรุงหัวใจ ลดการอักเสบกระตุ้นระบบการเดินหายใจได้ดีเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม ทีนี้ในส่วนของหัวแห้วหมูนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับคุณผู้ชม ในส่วนของหัว ก็จะมี หัวเล็กนะครับ ไม่ใหญ่ไม่โตนะครับ แล้วก็จะมีรากห่อหุ้มไว้ เป็นลักษณะนี้นะครับคุณผู้ชม ผมเชื่อแน่ว่าหลาย ๆ ท่านคงจะรู้จัก แล้วก็คงจะเคยเห็นแล้วก็คุ้นเคยกันดีนะครับ ทีนี้หลังจากที่เรารับทราบในส่วนของสรรพคุณทางยาสมุนไพรตามที่รักคุณสมุนไพรได้กล่าว ให้คุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านได้ติดตามรับทราบแล้วก็รับฟังไปแล้วนั้นนะครับ ทีนี้ขั้นตอนการทำยาสมุนไพรนะครับ ในส่วนของหญ้าแห้วหมูที่เป็นสดๆแบบนี้ก็ได้นะครับคุณผู้ชมเอาเฉพาะหัวนะครับ นี่นะครับมาทำการล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็ทำการทุบหัวนะครับ แล้วก็นำมาลอกขุยเปลือกออกแล้วทำการทุบหัวแห้วหมู ให้แตกแล้วต้มกับน้ำดื่ม หรือว่านำส่วนหัวมาทำการบด บรรจุแคปซูลรับประทาน หรือว่ากินสำหรับที่มีอาการลดไข้แก้ไข้แก้ไอขับปัสสาวะแน่นท้องแน่นหน้าอกได้นะครับคุณผู้ชมสำหรับสมุนไพรจากหญ้าแห้วหมูนะครับสรรพคุณที่กล่าวมาแล้วนะครับ
นอกจาก
ในส่วนของหญ้าแห้วหมูยังช่วยแก้ปวดประจำเดือนของสุภาพสตรี แล้วก็แก้ท้องร่วง ช่วยบำรุงหัวใจ แล้วก็บำรุงครรภ์นะครับคุณผู้ชมสำหรับนี่คือสมุนไพรแผนไทยแผนโบราณนะครับ ที่ รักคุณสมุนไพรนำมาฝากคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ในส่วนของหัวหญ้าแห้วหมู ให้นำหัวแห้งที่ผ่านการทำการสะอาดแล้วนะครับนำมาทำการบดหรือทุบเป็นผงผสมน้ำทาแผล แล้วก็แก้โรคผิวหนังได้ดีอีกด้วยนะครับคุณผู้ชม ตากแห้งก็เป็นประมาณนี้นะครับ แต่ยังไม่แห้งดีนะครับ หากว่าเราทำการตากแห้งของสมุนไพรหญ้าแห้วหมูแล้วนะครับ ให้เราทำการทุบนะครับ ทำความสะอาดแล้วให้เรานำมาบดหรือว่าทุบนะครับ เป็นผงผสมกับน้ำทาแผลแล้วก็ใช้แก้โรคผิวหนังได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ในกรณีที่มีการจุกเสียดท้องอืดท้องเฟ้อแน่นท้องนะครับ ให้เรานำส่วนหัวแห้ว หมูแห้งนะครับ หรือว่าหัวสดประมาณ1กำมือนะครับ ประมาณ1กำมือนะครับ ทุบให้แตกนำมาใช้ต้ม หรือว่าจะบดเป็นผงผสมกับน้ำผึ้งดื่มกินได้เลยนะครับ ประโยชน์มีมากมายและก็ดีนักแลนะครับคุณผู้ชมนี่คือประโยชน์และก็สรรพคุณของสมุนไพรหญ้าแห้วหมู หรือว่าวัชพืชแห้วหมูนะครับ ในส่วนของรักคุณสมุนไพรหวังใจเป็นอย่างยิ่งว่าคงจะเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับ คุณผู้ชมครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้รักคุณสมุนไพรขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก่อนจากกันเช่นเคยเหมือนเดิม ขอให้คุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน อย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าจน มีเงินมีทองใช้กันเยอะสุขภาพดีทั่วหน้า กลับมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ
รักคุณสมุนไพร Channel รักคุณสมุนไพร Channel รักคุณสมุนไพร Channel รักคุณสมุนไพรใส่ใจห่วงใยดูแลคุณ